เดินหน้าเตรียมลุยการประกวด MissGrandThailand สองพันยี่สิบห้า แล้วนะครับสำหรับบอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลบิ๊กบอสแห่งเวที MissGrandThailand โดยเพิ่งมีการรายงานตัวเข้ากองประกวดของสาวงามทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดไปเมื่อ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ซึ่งสาวๆผู้เข้าประกวดต่างก็เล่นใหญ่จัดเต็มมาในธีมต่างๆ สวยอลังการเลยทีเดียว แต่หลังจากที่บอสณวัฒน์ได้เปิดใจเล่าถึงไฮไลท์ต่างๆในการประกวด MissGrandThailand สองพันยี่สิบห้า ให้ผู้สื่อข่าวได้รับทราบ เจ้าตัวก็ได้มีการเปิดใจเล่าถึงเรื่องที่ถูกทางด้านของจีกามิน TikToker สาวชาวเกาหลี อดีตแฟนสาวของพระเอกหนุ่มอย่างแน็กชาลีไตรฉัตรฟ้องในคดีหมิ่นประมาทเรียกค่าเสียหายหลักล้านบาท โดยบอสณวัฒน์บอกนะครับว่าผมยังมีอีกหนึ่งคดี หลายคนไม่รู้บอกเลยไหมกามินฟ้องผมเยอะหลายล้านมากเรื่องวันที่ถ้าจำไม่ผิดเร็วๆนี้ พอกลับมาจากเก็บตัวผมก็ต้องไปศาลถามว่ากังวลไหมผมไม่กังวลผู้สื่อข่าวถามว่าบอสและเขาเรียกเราสูงไหมบอสณวัฒน์ก็บอกว่าก็เรียกเยอะมากครับผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมเกิดมาอยู่ในวงการบันเทิงมาจนแก่แล้วเราก็อุดหนุนเขาเราจ่ายเงินให้เขาไปเยอะมากบางไลฟ์หนึ่งล้านบาทถูกๆก็หกแสนจุดเริ่มต้นตอนเขายังไม่ปังมากจนถึงหนึ่งล้านก่อนสงกรานต์ปีที่แล้วและเราก็ได้พูดในลักษณะเหมือนเราเป็นผู้ใช้บริการใช้น้องเขาเราก็ไม่มีอะไรจะไปกล่าวหาว่าเขาเป็นคนผิดเพียงแค่ว่าเขามีบริษัทตัวแทนรับเงินก็คือบริษัทของเจ้าแน็กชาลีก็คือชาลีมิวสิกผมก็จ่ายเงินให้กับชาลีมิวสิกเขาก็บอกว่าไม่ได้จ่ายให้เขาเพราะฉะนั้นการที่ผมบอกว่าเขาได้คือผมพูดผิดพูดเท็จเมื่อถามว่าโดนคดีเรื่องอะไรบอสณวัฒน์ก็บอกว่าก็เป็นเรื่องของการหมิ่นประมาทหลายเรื่องนะบางคำพูดเขาก็เก็บไว้เป็นการหมิ่นประมาทก็ขอบคุณคนไทยด้วยกันเองนะฮะเพราะว่าเขามอบอำนาจให้กับทนายคนไทยเป็นคนฟ้องและคนไทยก็ฟ้องคนไทยด้วยกันเองก็ตกเป็นเมืองขึ้นของกามินนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่เคยบอกใครเลยเก็บไว้ประมาณสองเดือนแล้วเงียบๆเพราะว่ายุ่งอยู่และแค่ดูวันว่าเราต้องไปศาลก็แต่งตั้งทนายเรียบร้อยเสียค่าทนายเริ่มต้นก็หลายแสนบาทแต่ว่าผมไม่มายครับผมก็สู้ตามหลักข้อเท็จจริงนัดครั้งหน้าก็วันที่ยี่สิบกว่านี่แหละครับเดี๋ยววันไหนผมจะโพสต์ให้ก็แล้วกันเมื่อถามว่าแล้วกามินจะมาขึ้นศาลไหมบอสณวัฒน์ก็บอกว่าจะกล้ามาหรอครับเพราะเขามอบอำนาจแต่ก็ไม่เป็นไรครับแนวทางของผมก็คือผมอยากให้เขาเนี่ยมาเบิกความด้วยตัวเองผมก็จะขอร้องให้มาด้วยตัวเองเมื่อถามว่าคนโดนเขาฟ้องเยอะไหมบอสบอกว่าเยอะครับผมพูดไม่ได้รู้จักกันครับเป็นพิธีกรครับโดนกันเยอะรุ่นพ่อก็ยังโดนเลยครับเท่าที่ทราบก็ประมาณสิบกว่าคนแม้กระทั่งบางคนที่ด่าผมยังโดนเลยก็ไม่เป็นไร แล้วแต่น้องเราก็ไปสู้กันบนศาลดีแล้วครับอยู่บนศาลดีกว่าผมยินดีแต่ถ้าเกิดน้องพลาดขึ้นมาเราก็ฟ้องกลับนะครับถามว่าเตรียมหลักฐานอะไรไหมไม่ต้องเตรียมหลักฐานเอาแค่ความจริงเลยหลักฐานมีอยู่แล้วครบหยิบเมื่อไหร่ก็ไปได้เลยความจริงก็คือความจริงความจริงมีหนึ่งเดียวมันไม่ตายถ้าเกิดสมมุติว่าคดีสิ้นสุดแล้วค่อยฟ้องกลับเงินไม่ได้อยากได้ครับเงินไม่ใช่ปัจจัยสำหรับผมกับเขาแต่ปัจจัยก็คือศักดิ์ศรีและความเหมาะสมถ้าเป็นเด็กและเราเอ็นดูขนาดนี้แล้วก็ยังฟ้องไปทั่วผมว่ามันรุนแรงเกินไปคิดว่าอีกนานกว่าจะสิ้นสุดคดีน้องเขาอยู่ต่างประเทศเพราะตัวผมเองก็ค้านสิทธิ์ในการมอบอำนาจเพราะว่าต่างชาติต่างภาษาคนมอบอำนาจจะเข้าใจจริงหรือเปล่าผมก็จะขอใช้ล่ามของศาลเท่านั้นไม่ใช้ล่ามคนนอกและต้องมาแปลต่อหน้าเท่านั้นซึ่งน้องต้องมาเจอผมต้องร้องขอความเป็นธรรมเพื่อไม่ให้มีการบิดเบือนเมื่อถามว่ายืนยันจ่ายภาษีถูกต้องบอสณวัฒน์ก็บอกว่าเรื่องฝั่งเขาผมยังไม่ได้อะไรเยอะแต่สำหรับที่ผมจ่ายไปผมเสียภาษีให้ถูกต้องทุกอย่างผมเสียภาษีหักหน้าที่จ่ายส่งสรรพากรผมเสียหักหน้าที่จ่ายส่งชาลีมิวสิกส่งสรรพากรให้หมด สามเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างทำหมดแต่ทางโน้นจะบรรจบยังไงผมไม่ทราบแต่ด้วยหลักการน้องไม่สามารถจะเป็นผู้รับได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วเพราะน้องเป็นเพียงศิลปินในสังกัดของเขาและเป็นคนต่างชาติครับ
ผมยังมีอีกหนึ่งคดีนะฮะหลายคนไม่รู้บอกเลยไหม กามินฟ้องผมฮะเยอะล้านมาก วันที่วันที่ วันที่เร็วๆนี้ครับ เร็วๆนี้ครับ ถ้าจำไม่ผิดกลับมาจากกลับมาจากเก็บตัวผมก็ต้องไปศาลขึ้นศาล นะ โดนครับ ก็ดีใจด้วยนะครับ กังวลไหมผมไม่กังวล เรียกสูงไหมโอ้เยอะครับเยอะเยอะมาก เออเยอะฮะเยอะเยอะเลยฮะ ก็คือผมก็รู้สึกว่าเอ้ย ผมเกิดมาอยู่ในวงการบันเทิงมาจนแก่เนาะ แล้วเราก็อุดหนุนเขานะฮะเราจ่ายเงินให้เขาไปเยอะมากบางไลฟ์เนี่ยหนึ่งล้านบาท ถูกๆก็หกแสน จุดเริ่มต้นที่เขายังไม่ปังมากจนถึงหนึ่งล้านอะไรเงี้ยก่อนสงกรานต์ปีที่แล้ว แล้วเราก็ได้พูดในลักษณะเหมือนเราเป็นผู้ ใช้บริการนะฮะใช้น้องเขานะเราก็ไม่น่าที่จะไม่เราก็ไม่มีอะไรที่จะไปกล่าวหาเขาที่ผิดเพียงแค่ว่าเออเขามีบริษัทตัวแทนรับงานนะฮะก็คือบริษัทของไอ้เจ้าแน็กชาลีนะฮะก็คือชาลีมิวสิกเพราะฉะนั้นผมจ่ายเงินให้ชาลีมิวสิกเขาก็บอกว่าไม่ได้จ่ายให้เขาเพราะฉะนั้นการที่ผมบอกว่าเขาได้คือผมพูดผิดพูดเท็จอะไรอย่างเงี้ย นะ คดีเรื่องอะไรก็คดีเรื่องหมิ่นประมาทครับ หลายเรื่องนะบางคำพูดอะไรเงี้ยเขาก็เก็บไปเป็นการหมิ่นประมาท ก็ก็ขอบคุณคนไทยด้วยกันเองนะฮะเพราะว่าเขามอบอำนาจให้กับทนายคนไทยเป็นคนฟ้องแล้วคนไทยก็ฟ้องคนไทยด้วยกันเองก็ตกเป็นเมืองขึ้นของกามินอยู่ นะฮะก็อันนี้เป็นเรื่องที่ไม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 ่ได้บอกไม่เคยบอกใครเลยนะเก็บไว้ประมาณสองเดือนแล้วเงียบๆเพราะว่ายุ่งอยู่แล้วก็ดูแค่วันว่าเราต้องไปศาลก็แต่งตั้งทนายเรียบร้อยก็เสียค่าทนายเริ่มต้นก็หลายแสนบาทแต่ว่าผมไม่มายครับผมก็สู้ตามตามหลักของข้อข้อเท็จจริง
นัดแรกวันไหน
นะ
นัดที่สาม
ยี่สิบกว่าเนี่ยครับยี่สิบกว่าเดี๋ยววันไหนผมไปผมจะโพสต์ให้ละกัน ผมว่า
กามินจะมาไหม
ได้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 
กามินมาไหมคะ
จะกล้ามาเลยฮะ เขามอบแต่ไม่เป็นไรครับแนวทางของผมก็คือผมก็อยากให้เขามา มาเบิกความด้วยตัวเองผมก็จะขอร้อง นะให้ให้ให้มาด้วยตัวเอง ยืนยันไหมก็แล้วแต่เขาฮะ <laughs> ก็โอเคครับ
อีกไหม
เยอะครับเยอะแต่ผมพูดไม่ได้รู้จักกันครับเป็นพิธีกรครับเป็นโดนกันเยอะครับรุ่นพ่อเขายังโดนเลยฮะ นะฮะ เท่าที่ทราบว่าประมาณสิบกว่าคน สิบกว่าคนสิบกว่าคนเป็นสิบฮะน่าจะเป็นสิบน่าจะเป็นสิบแม้กระทั่งบางคนที่ด่าผมยังโดนเลย เอออะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับแล้วแต่น้องฮะ เราก็ไปสู้กันบนศาลดีแล้วครับอยู่บนศาลดีกว่า นะผมยินดีครับแต่ว่าถ้าเกิด น้องพลาด ขึ้นมา เราก็ฟ้องกลับนะ เราก็ฟ้องกลับ
ที่วัดเตรียมหลักฐานอะไรไป
ไม่ต้องหลักฐานเอาแค่ความจริงเลยหลักฐานมีอยู่แล้วครบหยิบเมื่อไหร่ก็ไปได้เลยความจริงคือความจริงความจริงมีหนึ่งเดียวไม่ตาย
หรือว่ามากกว่า
ไม่ ถ้าไม่ไม่ไม่ถ้าเกิดสมมุติว่า คดีมันต้องสิ้นสุด นะฮะ ก็ถ้าสิ้นสุดแล้วเราค่อยฟ้องกลับ เงินไม่ได้อยากได้ครับเงินไม่ใช่ปัจจัยสำหรับผมกับเขาแต่ปัจจัยก็คือศักดิ์ศรี และความเหมาะสม นะถ้าเป็นเด็ก แล้วเราเอ็นดูแล้วก็ขนาดนี้แล้วก็ ยังรู้สึกฟ้องไปทั่ว ผมว่ามันก็รุนแรงเกินไปนะครับ ก็เขาบอกผมไม่ทราบครับแต่ว่าเท่าที่มีการพูดคุยเขาบอกเป็นนักพูดท่านหนึ่งที่เป็นคนไทย เดี๋ยวจะไปเจาะให้นะฮะ <laughs>
แต่หลักฐานที่เราที่พี่ณวัฒน์มีก็มันไม่ได้บ่งชี้ความผิดอะไรเราเลยใช่ไหมคะ เรามั่นใจว่าแบบสู้ได้
สู้ได้ครับสู้ได้ สู้ได้ครับสู้ได้ฮะสู้ได้ สู้ได้ครับไม่ไม่น่าจะเป็นปัญหา นะฮะแต่ว่ามันคงอีกนานครับเพราะว่า มันมันต้องยืดเยื้อ เพราะว่าตัวน้องก็ไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยนะครับแล้วตัวผมเองก็ค้านสิทธิ์ในการมอบอำนาจเพราะว่าต่างชาติต่างภาษาคนมอบอำนาจจะเข้าใจจริงหรือเปล่า ต้องขออนุญาตแบบอย่างผมก็จะขออนุญาตใช้ล่ามของศาลเท่านั้น จะไม่ใช้ล่ามของคนข้างนอก แล้วจะต้องมาแปลต่อหน้าเท่านั้นผมถึงจะยอมรับในการให้การซึ่งน้องต้องมาเจอผม นะฮะต้องร้องขอความเป็นธรรมเพื่อไม่ให้บิดเบือน นี่ตกลงเราคุยเรื่องอะไรกันนะเนี่ย <laughs> ก็เรื่องฝั่งเขาผมยังไม่ได้อะไรเยอะ แต่สำหรับที่ผมจ่ายไป ผมเสียภาษีให้ถูกต้องทุกอย่าง ผมเสียภาษี ผมเสียหักหน้าที่จ่ายส่งสรรพากร หักหน้าที่จ่ายของชาลีมิวสิกส่งสรรพากรให้หมด สามเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างทำหมด แต่ทางนู้นจะไปบรรจบยังไงผมไม่ทราบ นะฮะ แต่ว่าด้วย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 หลักการน้องไม่ได้สามารถที่จะเป็นผู้รับได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วนะฮะ เพราะน้องเป็นเพียงศิลปินในสังกัดของเขา แล้วก็เป็นคนต่างชาติครับ
และแน่นอนแหละครับคุณผู้ชมภายหลังจากการออกมาพูดของบอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลในโลกออนไลน์ก็มีการแสดงความเห็นมากมายโดยส่วนใหญ่ก็ขอยืนข้างบอสณวัฒน์อาทิรักคนไทยแต่ฟ้องคนไทยหัวจะปวดเอาให้หนักคนแบบนี้มาหากินบ้านเราแถมจะมาหาเรื่องอีกอีต่างด้าวเตรียมยกมือไหว้ขอโทษบอสเลยค่ะศักดิ์ศรีมันใช้ไม่ได้กับทุกสถานการณ์นะจ๊ะเล่นบอสมิสแกรนด์และได้ยินมาว่าเล่นสื่อด้วยคงต้องบอกตรงๆว่านางคิดสั้นเกินไปคอยดูนะท้ายที่สุดแล้วนางจะไม่เหลืออะไรเลยอ๋ออไม่สิคิดคิดดูแล้วก็ยังมีเหลืออยู่บ้างนะศักดิ์ศรีไงหวังว่าไอ้ศักดิ์ศรีเนี่ยจะทำให้ชีวิตไม่ลำบากในวันข้างหน้านะครับหรือจะเป็นอีกคอมเมนต์ที่บอกว่าคิดจะฟ้องเรื่องที่ฟ้องเนี่ยมั่นใจไหมเนาะว่าเขาผิดจริงหาเรื่องใส่ตัวแท้ๆฟ้องใครก็ไม่ฟ้องไก่กาก็ไม่ฟ้องฟ้องบอสณวัฒน์บอสความหมายของคำนี้ไม่รู้หรือยังไงว่าคืออะไรตัวบึ้มอะหรือตัวเป้งหรือตัวพ่อนั่นเองถ้าสิ่งที่ฟ้องเขาไม่ผิดแฮชแท็กชะตาขาดแล้วอีกเกาหลีและผองเพื่อนเอาเป็นว่าติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับเรื่องนี้ว่าท้ายที่สุดแล้วมันจะจบลงตรงไหนเพราะเชื่อเหลือเกินว่าหลังจากนี้มันจะเข้มข้นและหนักกว่าเดิมแน่นอนรอติดตามครับ